ยกให้เป็นคนสุดท้ายของชีวิต นัท มีเรียวัย 48 ปี สามีรักหลง อั้มอธิชาติอยู่กิน 13 ปีไม่มีทายาทสืบสกุลภายหลังจากที่แต่งงานกันมานานกว่า 8 ปี เรียกว่าความรักก็ยังรักเท่าวันแรกไม่มีลดลงสำหรับอั้มอธิชาติและภรรยาสุดที่รัก นัท มีเรีย ล่าสุดทั้งคู่ได้เปิดเผยถึงชีวิตหลังแต่งงาน 8 ปี ความรัก 13 ปีที่ยังรักเท่าวันแรกไม่มีลดลง ถามว่าโดนเบบีบังคับเรื่องไหน ถึงขั้นเอ่ยปากขอแยกทางใครทางมัน นัทตอบเลยว่าเรื่องออกกำลังกายพี่อั้มออกหนักมาก ใครโดนพี่อั้มเทรนจะบอกเหมือนกันว่าขอลาก่อนต้องไปเล่นกีฬาของเราเบาๆ เล่นห้องเดียวกัน เขาก็เล่นของเขาไป ศีลเสมอกันขั้นสุด น่าจะเป็นเรื่องทำบุญ ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน ก็ชวนกันทำบุญ โดยไม่คิดอะไร ชวนไปทำบุญก็ไป และเรื่องทัศนคติเขาก็เข้ากับครอบครัวได้ ตอนนี้พี่อั้มจะหนักเข้าห้องพระเป็นชั่วโมง และสามีสายเปย์เทให้หมดหน้าตักมากที่สุด จะทำคู่มือการใช้งาน ให้ถ้าเขาอ้อนเขาจะได้ทุกอย่าง ไม่ต้องพูดอะไร แค่อ้อนเข้ามาก็โอนให้แล้ว สามีสายเปย์เทให้เราหมดหน้าตักมากที่สุด ไม่ขอพูดเรื่องตัวเลข แต่เราพูดเรื่องความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย เขาจะมีความโรแมนติก เทศกาลไม่เคยพลาด แต่พออายุมากๆขึ้น ไม่ต้องจัดอะไร เป็นเรื่องความรู้สึก พี่อ้ำหนูจะไปเที่ยว ก็จะมีโอนให้ ก็ดี ดูแลใส่ใจเราถึงกับกล้าประกาศ เธอคนนี้คือคนสุดท้ายของชีวิต เพราะวันนี้เราก็ใช้ชีวิตมาเต็มที่แล้ว ก็สนุกมาทุกอย่างทุกเรื่องแล้ว หน้าที่ก็จะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง เป้าหมายชัดเจน เมื่อถามว่ายังมีเรื่องอะไรให้ปรับตัวกันอีกไหม อั้มกล่าวว่ามีเรื่องให้ปรับตัวกันอยู่เรื่อยๆ คนเป็นคู่กันมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ปรับตัวตามกัน เข้าใจกันมากขึ้น ปรับตัวกันสุดท้ายอยู่ที่ความสามัคคี ความรักที่มีให้อภัยเข้าใจ ต้องผ่านด่านหลายๆด่าน ไม่ใช่เห็นมุมเดียว มุมที่โกรธกันทะเลาะกันก็มี ยึดด้วยความรักที่มีต่อกันดังใจ ถึงไม่มีทายาทแต่ก็มีความสุขในชีวิตคู่ได้ ยอมรับว่าอยากมีลูกด้วยกันทั้งคู่ แต่พอไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้โทษใครผิดใครถูก เป็นเรื่องความเข้าใจ ร้องตอนมันไม่สำเร็จมีความผิดหวัง ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา สุดท้ายพอเข้าใจ สบายเบา ความสุขกับการมีคนที่ใช่อยู่ข้างกาย ดีอยู่แล้วแต่คนที่ใช่ มันอาจผสมไม่ใช่มาก่อน ไม่มีอะไรที่บอกว่าใช่ ถูกทุกข้อ ใช่แล้วค่อยๆใช่ มันก็ดี ก็ไม่มีอะไรที่เต็มร้อย เหมือนเราได้เรียนรู้ทั้งสองมุม ทั้งดีและไม่ดี อยู่กับปัจจุบันมันจะใช่เอง เตือนกันได้ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับ เป็นความสมดุลมากกว่า เรียกว่าพอดีถ้าใช่มากๆ วันหนึ่งไม่ใช่ก็จะทุกข์ ถ้าพอดีก็เหมือนคนที่คอย